เออหลานปู่
อันนี้ใครเหรอ
ฮัลโหลครับหลานปู่แป๊บนึงนะหลานเดี๋ยวปู่โทรไปอีกรอบนึง
ใครวะ กูไปมีปู่ตอนไหน
ฮัลโหลครับหลานปู่
ฮัลโหลครับ
หลานปู่
ว่าไงครับ
หลานอยู่ไหนเดี๋ยวปู่ไปรับ
อยู่ร้านรถ
อะไรนะหลาน
ร้านรถร้านรถ
นะ
ร้านรถ
ร้านรถ
ใครเนี่ย
ร้านรถเหรอหลาน
ใช่ครับ
เดี๋ยวปู่กำลังไปเดี๋ยวปู่กำลังไปปู่ไม่ค่อยมีเงินเลย ปู่กำลังไปนะ
เอาอะไร
ครับผม
มีซีวิกไหมมีซีวิกไหม
นี่ไงพี่นาฏพี่นาฏ
เซเพื่อนกูเซกูเมาเพื่อน
อะไรนะครับ
เซเพื่อน
ซีวิกซีวิก
ปู
ว่าไงหลานรัก
เอาไปดิ
มาหลาน love หลาน love ขึ้นมาหลาน love
ไอ้หิงดาบกูเหงาเนี่ย
ขึ้นมารถดีของปู่มา
มาหาปู่มาเลยมาปู่คิดถึงหลานมากเลย ปู่
เอาดี
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวปู่พาไปทำงานในหลาน
มันจะรอดาบพี่
หลานขึ้นมาหลาน
ขึ้นมาก่อนมาหลาน
ปู่โดนเฉดหัว
กู
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่พาไปเที่ยวพาไปเที่ยว
อันนี้พวกพี่บอกหลุมร้านกันเลย
ปู่โดนทิ้ง
หนูเอาลูกไปด้วยได้ไหม
ลูกพูดได้ไหม
ตีแม่งเลยตีแม่งเลย
อะไรนะพูดได้ด้วยเหรอ
เมื่อกี้มันตอบแล้วไง
เริ่มฮะ
ผมไม่เห็นไอ้ตรงชื่อ
เก็บเก็บเก็บสิเก็บ
หลานเก็บเร็วหลาน
เก็บเลย
เอ็งมีเอ็งมีไหมมี
เก็บ เก็บ
แล้วยศไอ้นั่นยศ ไม่เขียน
เก็บเลย
มันบอกว่าเก็บไม่
เดี๋ยวปู่พาไปเที่ยว
ได้ เพราะเลือดน้อยเกินไปแป๊บนึงนะ
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
อย่าพูดอย่างไงนะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวปู่ซื้อตัวใหม่ให้เดี๋ยวปู่ซื้อตัวใหม่ให้
มันจะเหมือนตัวเดิมได้ไง
เหมือน
มาเร็วมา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 นั่งข้างปู่มา
จับเกียร์ให้ดีนะเอ้ยไม่ใช่ ดูทางให้ดีๆนะ
เหี้ยนายอย่างเหี้ยเลย
เดี๋ยวปู่พาไปเที่ยว
เดี๋ยวปู่พาไปสวนสนุกวันนี้วันเสาร์เนี่ย
กูเอาร้านไหนดีวะเพื่อน
แลนส้มนะ
วันนี้วันพุธ
อ๋อ
ไม่
หลานจะไปเที่ยวไหม หลานปู่
ไปจกปูนเหรอ
ไปเที่ยวไหม
จกกักจกปูใช่จก
<laughs>
จกปูไง
ไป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 อันนี้มันรอดเหรอปู่
รอดอยู่
รอหลานเลิฟ
แต่หนูไม่มีพ่อนะแล้วปู่เป็นปู่ได้ไงอ่ะ
น่าปู่ขอเป็นปู่ของหนูได้ไหมล่ะ
เป็นปู่แล้วเลี้ยงไหม
เลี้ยง
หนูดูสภาพเสื้อปู่อ่ะปู่เพิ่งโดนเฉดหัวออกจากแก๊งมาสองคนเลย
เอ้ย
ใช่
ปู่ไม่เหลืออะไรแล้ว
ใครมัน
มีแค่หลานนี่แหละ
พี่คอปบ้าน
ปู่ชักไงปู่ชัก
บ้านสนอมาใน
ปู่ชัก
ตำรวจเจ็ดนะ
ปู่ชักเฉดหัว
แล้วทำไมปู่ไม่ไปโรงพยาบาลอ่ะ
ไปโรงพยาบาลทำไมหลาน
ก็ปู่ชัก
ไปยังอ่ะศาลจงศาลจีนแล้ว
หืม
มันงัดฟรีแล้วไม่ใช่เหรองัดเลย
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
ทั้งหมดแล้ว
ปู่ชัก
กำลังไปเพิ่งตาย
ทำอะไรอ่ะหนูเป็นห่วงอันนี้ปู่ชัก
ตายก่อนฮานะกูกำลังไป
ปู่ไม่ได้ชักธรรมดาดิ
ชักไงไงไง
ชักกระเดวเลยอะ
ชักกระเดี่ยวแง้วแง้วแง้ว มันนี่มาหลาน เอ้ยหลานปู่
เอาหน่อย พี่เหรอ
ปู่ชื่อไงเหรอ
ไอ้เบ๊กมึงจะพูดทำไมเนี่ยไอ้เบ๊ก
มึงอาจจะพูดไอ้บอลแต่มึงเครียดอะไรเดี๋ยวรถตัดรถตัดลูปไปตัดไอ้นาย
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
หนูเก็บของแป๊บนึง
เฮียกลัวอยู่นี่
วันนี้ไม่กูเห็นหนุ่มเป็นร้อยเลย
ฮะไอ้กล้วยไปรู้แล้ว
พูดอะไรเร็วๆนี้เพื่อน
เสร็จแล้ว
เร็วๆเนี่ย
หลานปู่ ออกจากตรงนี้กันดีกว่า
แป๊บนึงครับปู่หนูเก็บของ
เอา70 เมตรครับกระเป๋าเลยครับ
ปู่ชื่อสมบัตินะ
97ครับ
ปู่สมปองนะปู่ชื่อสมปอง
70ครับเอา70 เมตร
ได้เลยหนูชื่อสมพงษ์
กระเป๋า97ครับ
ไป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 
เฮียนายหน้ามันปั่นนะวะ
ไปกันเถอะหลานหลานปู่
เฮียเหนือ
มาขึ้นรถปู่มาเลย คันสุดท้ายแล้วปู่อยู่เอ้ยไม่หลานตรงหน้าข้างหน้าหลานอุ้ยเดี๋ยวปู่ไปนั่งข้างหลังกับหลานเอง ปู่ขอเฮ้ยหลานนั่งตรงนั้นเลยหลานเอ้าหลาน
จริงแล้วทำไมมันมีชื่อสองอัน
หลานไปนั่งกับปู่ละคนนี้ล่ะ
ก็ปู่ลงอ่ะปู่บอกให้มานั่งข้างหน้า
ปู่พูดเล่นไม่เป็นไรรอบหน้าละกัน ให้ ปู่หลอดพาขับรถก่อนเลย เดี๋ยวปู่นั่งข้างหลัง เฮ้ย
ปู่หลอดปู่หลอดเฮียอะไรปู่หลอด
ปู่สมปองชื่อหลอด
กูชื่อสมบัติ ยืมมึงอะสมปอง ไอ้เหี้ยนาย
สมปองนี่แหละ จะไปขับให้ปู่สมบัติ
แล้วหลานปู่นานๆทีเข้ามาเหรอหลาน
หลานอยู่เออ โอ้ย
แล้วมันจะสลับยังไงอย่างเงี้ย
หลานอยู่ตลอดเลยเนี่ยหลานเพิ่ง
ปู่หาหลานตลอดเลยนะหาไม่เจอ
คิวต่อไปก็
อย่างร้านแรกผมกับกล้วย
หนูอยู่เงียบๆบานหนูไม่ชอบถ่ายรูปเช็คอิน
ไอคนไหน
เฮ้ยต้องฟัง
ร้านคนเดียวก็
ต้องไปเหรอ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หลานอยากไปส้มอย่างอื่นไหมล่ะ
นะ
บางคนถ้าแบบอันนี้ก็
ซ่อมรถซ่อมรถ
ใช่ซ่อมรถ
ปู่สมปองมึงหิวอะไรของมึงนะปู่
มียาไหมเนี่ยมีเนาะ
ไม่ใช่
มีข้าวเอาไหม
ข้าวเหรอ
ที่เป็นเอ็กไหม
เอามาสิ
แล้วเราตะโกน
โอ้โหช่วงนี้ปู่ตกอับคนมากเลยอะเงินในบัญชีก็เหลือ500
โอ้เหนื่อยมากเลยชีวิตเนี่ย
แล้วทำไมไม่ทำงานทำการล่ะ
ปู่ขอเงินหน่อยได้ไหม
ใครอยากได้ร้านไหนเป็นพิเศษไหม
ปู่ไม่มีเงิน
เหมือนกัน
ปู่ก็เหมือนกัน
ต้องไปรักษามะเร็ง
ระยะสุดท้ายปู่จะตาย
มะเร็งรูจมูกบานของปู่สมปองอ่ะ ปู่สงสาร ปู่สงสารเขามากเลยขอเงินหน่อยได้ไหม10,000
มันได้ยังไงอ่ะวน
เนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าปู่ช่วยหนูซ่อมไฟแล้วโอ้
ไฟแดงเขียวสองอันเลย
โอ้โหมัน3-4 อันติดกันเลยวะ
เดี๋ยวปู่แบกเองเดี๋ยวปู่แบกเอง
ปู่เองเดี๋ยว
ปู่พอมีอาวุธติดมืออยู่เล็กน้อย
กิ่งเลิกร้านให้เพื่อนยัง5 นาทีละ
กำลังใส่กำลังใส่
ลืมเลยฮะ
เพื่อนจะได้ไปถูก
ลุงที่ไหนน่ะลุง
มีอิงปะ
ไปสาม
อ๋อ
สามอันไมเฟน
กำลังไป
ใครอ่ะ
งัดร้านมาลืมเอาเก็บเศษไปเบ
อย่าตีผู้หญิงอย่าตีผู้หญิง
พวกเราไปเยอะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยมีดเล่นปล่อยมีดเล่นเลย
งัดไปที่บ้านร้านโรงพยาบาลอ่ะ
เออต่อไปมึงแล้ว
โอเค
ต้องไปวะ
ขอซ่อมไฟก่อน
โง่
มึงไม่ทำเฮียเลยเลยวะ
มึงโง่จังวะ
มึงใครเนี่ย
บวก4จริงไหมเนี่ย
เฮีย
ครับไปแล้วมั้งเราอยู่เพื่อนเราอยู่
ขอเล่นได้ไหม
เฮ้ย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 
กว่าเพื่อนเรา
เฮ้ย
พวกกันพวกกัน
เฮ้ยเสียงแม่งโคตรอ้วนเลย
เฮ้ย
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 เฮ้
เฮ้ย
อย่าทำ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 
เราใช่ไหมเฮียใคร
เฮ้ยอย่าทำทำไมเนี่ยเฮ้ย
มึงมาชุบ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 
มัน
ไอ้เหี้ยลูกกูนี่หว่า
มันมีเหี้ยนี่มันมีไอ้พี่ตัวออกไปข้างนอกตัว
กูไอ้เหี้ยเว่งมาเอากูผมกูแลบเลย
ไอ้เหี้ยเลย หลานอยู่ไหนจ้วงเอ้ยพาหลานมาจกเฮ้ยนี่ไงมาจีจีจี จีไฟ หลานปู่อยู่ไหน
เฮ้ยมีตัว เฮ้ย
ลูกกูลูกกูนายลูกกูมันลูกกู
เฮ้ยไอ้ปอกกู ปอกกู มาจีมาจีหลานปู่
ชื่อเปียจะได้นั่นไง
มาปะหลานปะ
หลานไปเว้ยหลาน
อุ้ยไอ้หลอดหลานมึงเหรอ
สมบัติกับสมปอง
ไม่ใช่หลอดสมบัติสมบัติสมบัติเอง
สมบัติ
ฮะ
มาเร็วหลาน
ไม่มีตัวนี้ไม่มี
หลานมาหลาน
เฮ้ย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 มีของปะเนี่ย
ยิงตกรถที่ขิง
เฮ้ยหลานหลานปู่คิดถึงหลานเอ้าหลานล่ะหลาน
เหี้ยเสียงไม่เปลี่ยนเลยไอ้เหี้ยนาย
หลานปู่ขึ้นมาหลานปู่
หลานขึ้นมาเร็ว หลานหลานขึ้นมา เฮ้ยฮะเฮ้ย
สู้ๆเด้อเจอกันเด้อหลาน ไอ้เฮ้ยเอ้ยหลานกูตาย เอาไอ้บ้านตายเหรอ เอา
เอ้ากินยังทำไมดิ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน หลานหลานเร็วขึ้นมา
ตีหมดครับ
หลานเร็ว หลานบ้านหลานบ้าน
ด้วยสมบัติ
เฮ้ยเอาอีเอ้ย โอ้ย
ลน
ทำไมไล่ผมออกเลยยังมาทำกันอย่างนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาปู่ไปด้วยหลานหลานหลานปู่ไปด้วยหลานไปแล้วหลานไปหลานหลานหลาน
เฮ้ยใครยิงกูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดน กล้วยกล้วยเพื่อน
กูโดนกูโดนขึ้นขึ้นขึ้น
อย่าหัวหิวคิว
ไอ้กล้วยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
จน
ภาพเดิมๆทุกรอบไอ้กล้วยไม่เคยเปลี่ยนจริง
ปู่ต้องช่วยได้แหละจังหวะนี้แหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
ฮะ ฮะ เจอกูชี้เอ้ยกูเจอรากก้อนโหมด
กล้วยไม่เคยเปลี่ยนแปลงกับชีวิตจริง
ปูบ้านปูบ้าน ไอ้ปู กูไปแล้วไอ้เหี้ยใครไม่ไปกูไปละ
ไปเร็วเข้ามาเร็ว เดี๋ยว
กูล่ะเอ้ยเอ้ยไอ้กู
เจอกันปูบ้าน
ตบปองตบปองยิงตบปอง
ได้สมบัติดูสมบัติ
อุ้ย อุ้ยเฮียเอ้ย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ได้ไงจะไม่มาตีแล้วนะเฮ้ย โอ้โหแม่งขำเยอะเยอะจัด
เฮ้ยเขาชุบเป็นตัวชุบดิคิง
เฮ้ยกำลังเล่นโลปูหลานเลย โอ้เปลืองของ เพื่อนตัดของกันเองครับคุณดู
เฮ้ยไม่ใช่ สมบัติไม่ใช่แล้วสมบัติเพื่อนมาแล้ว
ไม่ชุบไปเพอร์หรอ
เฮ้ยฮะ
กูดูไง
ไปละไปหา70ละ
ไปพ่อร้าน
เฮ้ยเอา
ไปฟาร์มมาได้แล้วครับไปฟาร์มมาได้แล้วครับ
เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
ไอ้หลอดมงไม้ไอ้หลอดมงไม้ชาวกวยที่กลางที่สุด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หลอดครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันโอ้ แผนพัง
หลานของปู่ไปเลย
ฮัลโหลมีหลานอีกคนนึงไหมอยากเป็นคุณปู่คุณตาคุณลุงอ่ะ
ไม่เป็นไร
มีไหม
เออชนครับชนครับชนครับ
เฮ้ย
ชนครับ
เอาหลานไหม
ชนครับชนนั้น
กูได้หลานแล้วหลานเลิฟได้หลานเลิฟแล้วคนนึง
มาหลานปู่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่ชุบหนูหมดเลย
ไม่เป็นไร
เป็น
มาเดี๋ยวปู่พาไปทำงานนะหลานเดี๋ยวปู่พาไปรู้จักหลานกันอีกคนนึง โอ้ยโอ้ยเออหน้าแดง เดี๋ยวปู่พาไปรู้จักหลานนะ
นี่แหละเขาไล่จากแก๊งไปพอเขายังจ้องจะมาแบบจองเวรจองกรรมอ่ะเนี่ยสงสารปู่ไหม
ก่อนหน้านี้ปู่อยู่แก๊ง
ปู่ขอเงินหน่อยได้ไหม
โอ้ย มันยิงหนู
ปู่ขอเงินหน่อยได้ไหม
ปู่จนมากเลย
หนูมี20อ่ะ
ปู่เหลือ500แล้ว
อยากมี520ไหม
ปู่ขอหมดตัวหนูเลยอ่ะ มีเท่าไหร่อ่ะ
ดูดิ
ปู่เงินไม่เหลือแล้ว
โอ้ย
อย่าชนกันเลยครับพี่อย่ายิงกันเลยครับพี่
อย่าทำกันเลยครับพี่
แต่มันไม่หล่นจริง
พี่อย่ายิงกันเลยครับพี่
เหมือนพี่เหลืองเลย
โดนหนูแต่หนูไม่
อย่าชนกันเลยครับพี่อย่าชนกันเลยครับพี่
ฮะพี่หลอด
ไปหาหลานอีกคนกันไปหาหลานอีกคนนะ เดี๋ยวมีหลานมีคนอยู่กาลาดกลางเช็คกัน
ว่าย นะ
หลานปู่หลานปู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หลานปูนาย
ว้ายไม่เอา
อันนี้หลานปูนายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่โอ้โห ช้าก่อนเลยช้าก่อน
เมื่อกี้ใช่หลานมึงไหมน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคนแล้วไม่ใช่ เราไปหาอะไรกันดีกว่าเดี๋ยวโดนเคลมเฮ้ยโดนเคลมโดนเคลมเคลม
โอ้เดี๋ยวมันเคมไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเหม่งก็อยู่เนอะ
เฮ้ยฮะฮะ หลานปู่
หลานปู่อยู่ไหน
หลาน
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 รับหลานหน่อยรับหลานหน่อย
มาปู่มารับหลานแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวโดนเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เหมือนเราหนีไม่ได้เลยอ่ะ โดนแล้วจะเก่งไม่พอเหนื่อยมากเลย
หลานหลานหลาน
หลาน อุ้ยนั่งข้างปู่ด้วย เพื่อนหลานไปไหนหมดแล้วเนี่ย
มีปู่อีกคนนึงมา
ฮะ
มันบอกมารับปู่หน่อย
ใครไม่มาจุดสิบตัดชื่อเลยนะ
ว้าว
ไอ้หลานปู่ออกแล้วนะแต่หลานปู่ออกเลยนะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
กำลังไปครับกำลังไป
กำลังไปครับกำลังไปครับผม แป๊บนึงนะหลาน
เป็นปู่ต่อ
แป๊บนึงนะหลานแป๊บนึงนะ
หนูต้องลงมาเปลี่ยน
ไอ้สมบัติไอ้สมบัติไม่เป็นปู่แล้วไง
ไอ้เหี้ย เหมือนพูดตัวขัดขวางอ่ะ
ไอ้กล้วยมันดูตรงไหนนะไอ้
เอา
งัดตู้งัดตู้งัดตู้ชีสอ่ะชอยตอนงัดตู้
รูปไหนรูปไหนรูปไหนไม่เป็น
ใครอ่ะคีร่าเหรอ
กิโก กิโก
ไหนบอกโดนไล่ออกจากแก๊งแล้ว
ไม่ ปู่ต้องปลอมตัวไงไม่งั้นเดี๋ยวโดนต้องปลอมตัว แม้เดี๋ยวโดนไงนี่
เร็วหลานปู่
ไปไปไปขึ้นมา
หนูต้องไปด้วยเหรอ
ใช่ครับมา
หลาน หลานอายุเท่าไหร่เนี่ย
แล้วคนที่งานนี่คือเป็นใครก็ได้ใช่ไหม
16ยันยัน
16ยันยันเหรอ
15โยกโยก16ยันยัน
ได้เหรอ16เหรอ โอ้ปู่อายุ60แล้วดิ
เฮ้ย
ใช่ปู่ใกล้แล้ว
แก่จัด
จะลงแล้วหลาน
มีโรคด้วยปู่มีโรคด้วยมาดูแล
ไหนหอมหอมแก้มปู่หน่อยเร็ว
ไหน
แสดงความรักหอมแก้มปู่หน่อย
ปู่ยังไม่ทำอะไรให้หนูรู้สึกรักเลยอ่ะปู่
เอ้า
โอ้โห
ไม่รู้สึกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่พ่อเองทิ้งไปอ่ะ
หนูไม่มีพ่อ
มีแล้วเองจะเกิดมันยังไง
หนูเกิดจากกระบอกไม้ไผ่
ไม่มีพ่อใช่ไหม นี่นี่ นี่เดี๋ยวปู่หาพ่อปู่หาพ่อให้นี่นี่นี่พ่อหลานพ่อหลาน
เออดีนะหลอดเป็นปู่พี่เป็นพ่อ ไอ้นี่เป็นลุงดีไหม
ขอคนไปรับ
ใช่ครับผมเป็นลุง
ดีไหมคุณลูก
ไม่คนนี้คือคอมเหมียว
ฮะ
เขาเหมียว
คอมเมียว
เขาเหมียว
คอมเมียว
เขาเหมียว
คอมเมียว
ใช่ครับ
คอมเมียว
เมียวครับเป็นลุงครับ
คอมเมียว
เหมียวฮะ
คอมเมียวคืออะไรคอมเมียว
หนูจำผิดคนหนูจำผิด
เขาเหมียวคืออะไร
คอมเมียว
เขาเหมียวเขาเหมียว
ก็เขามี
และส้มใครงัดและส้มใครงัด
มีอะไรมี
เขามีแมวอ่ะ
อุ้ยแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขามีแมวเนี่ย
มีแมวใครๆก็มีแมว
เรารู้ได้ไงว่าเขามีแมว
ใครๆก็มีแมวเนี่ยเสื้อก็มี
รู้ได้ไง
เขาเมียวใส่เราเหรอ
แมวอยู่ข้างหลังไงแมวอยู่หลัง
เขาทำยังไงอ่ะเขาทำยังไงใส่หรอ
แมวสีอะไรอ่ะเขาเมียวอ่ะ
มาเดี๋ยวไปเองทำไม
นี่ไงปู่อีกคนหนึ่งมาแล้วน่ะ
สารจีนพาวเวอร์นะ
นี่ไงครบเลยปู่3 คนพ่อ1 คนแล้วก็
ปู่สมพงษ์ปู่สมพงษ์
ปู่สมพงษ์ใครสมศรีใครสมศักดิ์
งั้นเรียกพ่อสมศักดิ์แล้วกัน
สมบัติเอง
ฮัลโหลหลานปู่
สมปองสมปอง
อุ้ย
ผมลุงโทนี่นะผมลุงโทนี่
นะ
คอมเมียวไม่ใช่เหรอคอมเมียว
ลุงโทนี่ครับ
เหมียวเหมียว
อุ้ย
แล้วเรามายืนทำอะไรกันอ่ะ
หลานปู่มีแฟนเนี่ย
รอตื่นก่อน
วาสนาผู้ใดหนออ่ะ
เดี๋ยวปู่ไปพาไปเที่ยวทะเลไปไหมเที่ยวทะเล
หนูโสดอ่ะอยากเป็นวาสนาผู้ใดหนอ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
วาสนาปู่สมพงษ์ไหม
ก็ได้
สมพงษ์กันชื่อหนูไม่ใช่เหรอ
อ้าวชื่อใครวะน่ะ
สมบัติสมปองสมพงษ์พี่ต้องเอาสมอื่นแหละ
อ่ะไม่ชื่อจริงชื่อสมปอง
พี่สมชาย
มีตรงไหนงะรัด
ฮะ
โอ้โหมาดีกูไม่อยากเล่นต่อเลย กูไปก่อนเด้อพูดเฮียอะไรเนี่ย
อร่อยมา2 ล้านแล้ว